อาจจะเข้าประตูนี้นะ พี่พอบอกได้นะครับพี่พออยากบอกอะไรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พอพูดได้นะ
พี่พออยากพูดอะไรไหมพี่พอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่พอกังวลไหมกลัวจะไม่ได้ประกันไหมพี่พอ
พี่พอเครียดนะครับ
เครียดไหมกลัวไม่ได้ประกันไหมพี่ พี่พอพูดได้นะเราไม่พูดแล้วนะ พี่พอกังวลไหม
บอกได้นะ
นี่ขาพังหมด
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าไปอย่าใกล้ครับ
อยากมาขอโทษไหมครับ หรือยังไงไหมพี่โพ
ระวังนะครับระวังนะครับ ค่อยๆครับพี่ค่อยๆครับ
หลบด้วยครับหลบด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผู้ต้องหาเดินหน่อยครับ เดี๋ยวขอเดินก่อนครับพี่ ขอทางก่อนครับพี่
อ่ะ ไม่พูด คุณผู้ชมคือจริงๆเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่แล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยรออยู่ตรงแนวกั้นที่เขาได้มีการตั้งรอไว้นะคะ ปรากฏว่า รถไม่ยอมจอดตรงจุดที่ตั้งอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความชุลมุนวุ่นวายตามที่เห็นนั่นแหละค่ะ ถ้าใครตามดูไลฟ์มาตั้งแต่ต้นก็จะเห็นนะคะ ว่าทางด้านของผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาจะปักหลักรอกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีแถวที่รออย่างชัดเจนนะคะ ก็ปรากฏว่า ปรากฏว่า พอทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมตัวบอสพอมาถึงไม่ลงตรงจุดที่ผู้สื่อข่าวรอค่ะ ก็เลยได้มีการ กรูเข้าไป ก็เกิดเหตุการณ์ ผึ้งแตกรังอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นแหละค่ะ ก็พยายามที่จะสอบถามนะคะ ทางด้านของบอสพอนะคะว่าอยากจะมีการชี้แจงยังไงบ้างเยียวยาผู้เสียหายหรือเปล่า หรือว่าอยากจะขอโทษอะไรไหมก็ตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ ขออนุญาตยิ้มขออนุญาตพักหายใจ ยี่สิบ วินาที